สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดูต้นยางนานะคะ พรุ่งนี้เราจะนำเชื้อเห็ดระโงกมาราด ที่บริเวณโคนต้นยางนา เราก็เลยมา เปิดดินรอบๆโคนต้นยางนานะคะ เพื่อให้เห็นราก เพื่อจะนำเชื้อเห็ดระโงกที่เราหมักไว้แล้วมาราด ตาม ต้นยางนา ค่ะ อันนี้คือรากต้นยางนานะคะ ค่ะ รากต้นยางนา เราจะเปิดไว้รอบๆต้นยางนา เปิดหน้าดินออกให้เห็นรากฝอย ให้เชื้อ เห็ด ที่เราหมักไว้แล้วเอามาราดในพรุ่งนี้ นะคะ นี่คือลำต้นยางนา ยางนาของเราอายุประมาณเก้าเดือนนะคะ ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ เราเพิ่งเริ่มปลูก ก็ทดลองเอาเชื้อเห็ดระโงกมาราด ว่าจะได้ผลไหม ต้องรอลุ้นนะคะ ค่ะ แต่ละต้น ตอนนี้ครูดิกำลัง เปิดดินรอบๆนะคะ ค่ะ รอบๆต้นยางนาออก แล้วพรุ่งนี้จะนำเชื้อเห็ดมาราดแล้ว ยางนาเรามีประมาณสองร้อยกว่าต้นนะคะ รอบๆบริเวณ ด้านล่างของ สวนอัพฮิลภูผาเพเราจะเป็นหนองน้ำนะคะ ค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีแหล่งน้ำ ค่ะ มีต้นกล้วย ค่ะ ยางนากำลังสวยค่ะ น่าจะ เหมาะแก่การราดเชื้อ ที่เราได้หมักไว้แล้ว ค่ะ แต่ละต้นกำลังงามเลยค่ะ สุมไฟนิดนึงค่ะ ไล่ยุงค่ะ ยุงเยอะมาก อากาศกำลังดี ครึ้มๆหน่อย แต่ว่ายุงเยอะมาก ก็เลยต้องสุมไฟไล่ยุงนิดนึง ค่ะ ดูต้นยางนาค่ะ ค่ะ ยางนาที่อัพฮิลภูผาเพเรานะคะ ค่ะ เราจะเปิดรอบๆลำต้นเพื่อให้ เห็นรากฝอย ก่อนจะนำเชื้อมาราด ต้องรอลุ้นรอติดตามนะคะ ว่าผลจะเป็นเช่นไร คุณดิดลองขุดสิคะ ขุด ให้ดูหน่อยขุดแบบไหน ค่ะ ดินรอบๆให้เขาออกนิดหน่อยให้เขาเห็นพอให้เห็นรากฝอยรากอะไรที่เขาเดินอยู่รอบๆโคนต้น ค่ะ จะเปิดหน้าดินเขา โอ้มีไส้เดือนด้วยค่ะ ค่ะ เปิดเข้าลงนิดหน่อยแต่ไม่เปิดลึกมากนะคะเผื่อว่ารากเขากำลังเจริญเติบโต เปิดแค่พอให้เห็นรากฝอยเขา เพื่อให้เชื้อราที่เป็นประเภทไมคอไรซาได้มาเกาะนะคะเกาะแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่รากของต้นไม้ อ่าเป็นแผลเขาก็จะฝังตัวลงไปกับรากไม้ นะคะนี่คือราก รากฝอย ค่ะ พรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะเราจะราดเชื้อเห็ดถึงจะ กบดินกลับคืน แล้วก็เราจะใช้ฟาง นะคะมากบอีกทีนึงเพื่อ อให้มีความชุ่มชื้นเผื่อฝนไม่ตกง่าย ค่ะ ทดสอบเปิดหน้าดิน ต้นยางนากำลังสวยค่ะ อายุเก้าเดือนนะคะต้นยางนาของเรา ยังไม่ถึงปีค่ะแต่ว่าก็ สามารถเจริญเติบโตได้ดี ค่ะ พื้นที่โดยรอบ รอลุ้นนะคะ ยางนาภูผาเพ อ่าเห็ดระโงกภูผาเพ จะได้ผลไหม ค่ะ ติดตามลุ้นกันค่ะ จะเป็นถนนยางนาที่สวยงามมากนะคะ ถ้ายางนาขึ้นสูงจะเป็นถนนเข้ามา รถสามารถวิ่งเข้ามาได้เลยค่ะเราจะปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนว สโลปลงมาตาม ลาดเอียงที่เราทำไว้ ค่ะเป็นสามระดับ ค่ะกับบรรยากาศสวยๆค่ะ ยางนาภูผาเพเห็ดระโงกภูผาเพ จะได้ผลเหมือนที่เราคิดเราฝันไว้หรือเปล่า ติดตามรอลุ้นกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ